มาทุกคนเรามาฟังข่าวกัน
ผมถือว่าเป็นการเซาะก่อนบ่อนทำลาย สถาบันครอบครัว ไม่ได้เป็นการยกระดับ LGBTQ ให้ขึ้นมาเท่าเทียมกับเพศชายเพศหญิง แต่เป็นการกดเพศชายเพศหญิงลงไปให้เท่ากับ LGBTQ
LGBTQ ต้องค้างหน้ามาเลยนะ LGBTQ ค้านหัวชนฝาสมรสเท่าเทียม
ผมพลเอกวรพงษ์สง่าเนตร สมาชิกวุฒิสภา ผมขอสงวนคำแปรยติไว้นะครับด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอทำความเข้าใจก่อนนะ ผมไม่ได้บอกว่าเห็นด้วย หรือว่าไม่เห็นด้วย กับการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ เพื่อให้เกิดสภาพการสมรสเท่าเทียมเนี่ย ไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยมันก็เวลาทำข่าวก็ให้มันชัดนะครับ
อ่ะ ไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการแก้กฎหมาย ฟังทีนะ ฟังทีนึง กูจะ dissect กูจะ dissect
ผมพลเอกวรพงษ์สง่าเนตร สมาชิกวุฒิสภา ผมขอสงวนคำแปรยติไว้นะครับด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอทำความเข้าใจก่อนนะ ผมไม่ได้บอกว่าเห็นด้วย หรือว่าไม่เห็นด้วย กับการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้
กับการแก้ไข
เพื่อให้เกิดสภาพการสมรสเท่าเทียมเนี่ย ไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยมันก็เวลาทำข่าวก็ให้มันชัดนะครับ
ให้มันชัด ให้มันชัด
แต่ที่ผมจะบอกก็คือว่าผมไม่เห็นด้วยกับวิธีการแล้วก็หลักการในการแก้ไขกฎหมายในครั้งนี้ วิธีการและหลักการในการแก้ไขกฎหมายในครั้งนี้คืออะไร คือการที่เอาคำว่าสามีภรรยา เพศชาย เพศหญิงออกไป แล้วก็อาจใช้คำอื่นมาแทน เช่นคู่สมรส คู่หมั้น ซึ่งไม่ได้ระบุเพศที่ชัดเจนมาแทน โดยอ้างว่าเพื่อให้ครอบคลุมทุกกลุ่ม
โอ้มียักคิ้วทุกกลุ่ม
การแก้ไขกฎหมายครั้งนี้ การแก้ไขแบบนี้ ผมถือว่าเป็นการเซาะก่อนบ่อนทำลาย สถาบันครอบครัว อย่างรุนแรงที่สุด เพราะสถาบันครอบครัว เป็นสถาบันที่สำคัญสถาบันหนึ่งของสังคมไทย และกำลังอยู่ในสภาพที่เปราะบาง การดำเนินการดังกล่าว
ทำไมนะ
จะทำให้สถาบันครอบครัว พังทลายลงเร็วขึ้นทำไมผมจึงพูดอย่างนั้น ถ้าถามว่าครอบครัวประกอบด้วยใครบ้าง ถามเด็กถามใครถามผู้ใหญ่ถามที่โรงเรียนเขาก็จะบอกว่าประกอบด้วยพ่อแม่ลูก พ่อก็คือใครพ่อคือผู้ชายแม่คือผู้หญิงนะครับ หรืออาจจะบอกว่าประกอบด้วยสามีภรรยาและบุตร สามีคือผู้ชายภรรยาคือผู้หญิงนะครับ บุตร
อะไร Regina อะไร ครอบครัวคืออะไรไปถามเด็กมึงถามอะไรเด็ก เด็กก็คือเรียนรู้จากเรานี่แหละ เราก็สอนเด็กสิ ถามเด็กถามใครถามผู้ใหญ่ใครที่ว่าคือใครผู้ใหญ่ใคร
ว่าไปนะครับแล้วแต่ ดังนั้นคำพวกนี้เขามีความหมายแล้วก็มีระบุเพศไว้ชัดเจนว่าเพศอะไรครับเพศกำเนิดนะเพศกำเนิด และที่สำคัญก็คือว่าคำว่าสามีภรรยาเนี่ย จะปรากฏอยู่ในกฎหมายฉบับนี้เป็นที่แรก เพราะสามีภรรยาจะเกิดจากการสมรสเหมือนอย่างที่ มีเพื่อนสมาชิกได้เอา คำในพจนานุกรมขึ้นมาแล้วนะคู่สมรสก็คือสามีภรรยาชายและหญิงที่อยู่ร่วมกันนะครับ ถ้าหากว่าเราเอาคำว่าสามีภรรยา ออกไป คำว่าสามีภรรยาเนี่ยมันจะหายไปจากสารบบของภาษาไทยเลยนะครับ เพราะมันจะไม่มีที่มาที่ไปแล้วมันจะไปสืบสาวไม่ได้แล้วว่าไอ้สามีมันคืออะไรอยู่ที่ไหนอ้างที่ไหนไม่มีกฎหมายไหนอ้างอิงไว้นะครับ จะว่าเป็นที่รู้กันก็ไม่ได้เดี๋ยวก็จะมีการเพราะว่าสุดท้ายมันต้องสืบว่าที่มาที่ไปมันอยู่ที่ไหนมีกฎหมายรองรับหรือไม่
อัปเดตพจนานุกรมไหม ว่าเหมือนแบบนี่ก็คือเป็นเทอมที่เคยใช้เมื่อในสมัยก่อนแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นคำอื่นแล้ว แล้วโอ้โห คำว่าสามีภรรยา พวกมึงว่ามันจะหายไปไหมวะ มันจะหายไปเหรอ มันจะหายไปเหรอคนจะเลิกใช้เหรอจริงเหรอ หรอ กฎหมายสมรสเท่าเทียมถามปุ๊บอุ๊ย เธอเราสองคนไม่ใช่ สามีภรรยากันแล้วนะเพราะว่าเขาไม่ใช้คำนี้แล้วคำนี้มันได้สาบสูญไปจากสารระบบหายไปไม่มีที่อ้างอิงอ้างอิงตามกฎหมายก็ไม่ได้เดี๋ยวจะเจอลูโพล เราไม่ใช่สามีภรรยากันนะเราเป็นคู่สมรส แล้วยังไง แล้วยังไง แล้วการที่ไม่ได้รู้ว่า เฮ้ยถ้าไม่ได้บอกว่าเป็นสามีภรรยาเนี่ย เราก็จะไม่รู้แล้วว่าเพศกำเนิดของไอ้สองคน เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันผู้หญิงคนนึงผู้ชายคนนึงจริงหรือเปล่า เหรอวะ คือมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอที่ต้องระบุให้รู้ว่าพอพูดว่าเนี่ยสามีภรรยาต้องเป็นคนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้ก็คือ ทำไมอ่ะกลัวจะไปครอบคลุมทุกกลุ่ม ครอบคลุมทุกกลุ่มไม่ได้ จะต้องมีชายหญิงคลับ มีคลับชายหญิงแล้วมีคลับ LGBT อย่างเงี้ยเหรอ บอกไม่ได้มีปัญหากับความเท่าเทียม <laughs> แต่มีปัญหาวิธีการแก้อะ แล้วยังไงแล้วคือเนี่ยเดี๋ยวก็จะพูดเลอะเทอะไป อ่ะเดี๋ยวฟังต่อเพราะฉันรู้สึกว่า อ่ะ
เพราะฉะนั้น คำว่าสามีภรรยาเนี่ยถ้าไม่มีปรากฏอยู่ในกฎหมายฉบับนี้ มันก็จะหายไปจากสารบบภาษาไทยนะครับถูกตัดทิ้งไป
เหรอ
มันก็จะสะเทือนไปถึงสถาบันครอบครัวสะเทือนไปถึงเรื่องเพศชายเพศหญิงด้วยนะครับ มันก็จะสะเทือนไปถึงโครงสร้างทางสังคม แล้วก็เดี๋ยวจะมีไปโครงสร้างทางการศึกษาโครงสร้างของมหาดไทยเหมือนอย่างที่กรรมาธิการได้พูดถึงเนี่ยพอกฎหมายฉบับนี้ออกไปแล้วเนี่ยก็ต้องไปแก้พูดไปถึงกระทรวงกลาโหมเหมือนผมสะดุ้งตกใจเลยนะครับ ทั้งที่ท่านก็อยู่กรรมาธิการความมั่นคงเหมือนกันเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเห็นว่าการแก้ไขตรงนี้มันไม่ได้จบแค่นี้นะ มันจะบานปลายต่อไปอีกนั้นท่านต้องคิดให้ดีนะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมจึง
หมายความว่ายังไง หมายความว่าการแก้ไขให้ LGBTQ เขาได้รับ ความเท่าเทียมเนี่ย มันจะส่งผลกระทบบานปลายจะต้องแก้ไขอีกหลายอย่าง ก็ถูกแล้วมันก็คือแสดงว่ามันถึงเวลาต้องแก้ไขแล้วมะ Maybe everything need to be fixed มันบางทีทุกอย่างมันอาจจะถึงเวลาที่ต้องปรับแล้วไง ระบบการศึกษาอะไรก็ตาม จะไม่เปลี่ยนจะไม่ทำอะไรจะเหมือนเดิม แก้หนึ่งแล้วต้องแก้สองแก้สามโอ้ยบานปลายจบด้วยการไม่แก้เลย แล้วมันจะมีอะไรพัฒนามั้งงง
บอกว่าการแก้กฎหมายแบบนี้ ไม่ได้เป็นการยกระดับ LGBTQ ให้ขึ้นมาเท่าเทียมกับเพศชายเพศหญิง แต่เป็นการกดเพศชายเพศหญิงลงไปให้เท่ากับ LGBTQ เอาไปรวมเป็นกลุ่มเดียวกัน แบบนี้อีกหน่อยก็ถามว่าเพศมีใครบ้างเพศก็มี MF LGBTQ นะครับไม่มีเพศชายเพศหญิงและ LGBTQ ครับท่านเอาไปรวมกันจะทำให้ภาพมันเบลอ ทำให้ภาพเป็นเบลอไม่ชัดแล้วก็ใช้คำว่าคู่สมรสคู่หมั้น อะไรพวกนี้ออกมา
Regina จะเอาภาพชัดอะไร จะเอา HDTV ขนาดไหน เอาภาพอะไรชัด ก็รู้ว่าเขาเป็นคู่สมรสกันไม่พอต้องรู้ว่าใครมีจูใครมีจิ๋มเป็นอะไร ทำไมอ่ะ ต่อให้เป็นคู่ชายหญิงเขาอาจจะมีบทบาทที่แตกต่างกันผู้หญิงอาจจะเป็นคน ทำงานหาเงินผู้ชายเลี้ยงลูกอยู่บ้านก็มี แล้วมันจะต่างกันยังไงว่าคนไหนมีอวัยวะเพศเป็นอะไรมาตั้งแต่กำเนิดยังไงแล้วรักกันอีท่าไหนเอากันยังไงมันไม่ใช่เรื่องของเธอ นี่เป็นเรื่องที่คนเขาควรจะได้รับความเท่าเทียมในเรื่องต่างๆในชีวิตว่าแบบเอ้ยรัฐมาดูแล เราก็เป็นบุคคลของรัฐจ่ายภาษีเหมือนกันต่างๆแต่ถ้าสมมุติว่ารัฐจะรู้สึกว่าหุยถ้าฉันแก้ให้เธออันเนี้ยฉันก็ต้องแก้นู้นแก้นี้แล้วก็เธอก็จะต้องได้มาเท่าเทียมเราเรื่อยๆเราก็ต้องเหนื่อยแก้เหรอวะ ถ้ามึงต้องเหนื่อยแก้มึงก็ต้องเหนื่อยแก้ มันถึงเวลาต้องแก้แล้วมึงก็พูดอยู่เนี่ยว่ามันไม่เท่าเทียม ถ้าพูดว่าไม่ได้มีปัญหากับการที่ต้องการให้มาเท่าเทียมกันได้เนี่ย จะใช้คำว่ากดลงไปให้เท่ากันทำไม ถ้าบอกว่าชายหญิงเนี่ยเราจะกดชายหญิงให้ลงมาเท่า LGBT ถ้างั้นนั่นก็คือความเท่าเทียมใช่ไหมคือทุกคนต้องถูกกดเหมือนกันอย่างเงี้ยหรอ คือให้อยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเดียวกันอย่างเงี้ยไม่ได้ MF LGBTQ แล้วไงอะ M ก็มาจาก male F ก็มาจาก female คือไม่อยากเป็นตัวย่ออยากเป็นชายหญิงแล้วก็อื่นๆอย่างเงี้ยหรอ อย่าพูด ว่าเห็นด้วยกับความเท่าเทียมถ้าคิดแบบเนี้ย
นะครับโดยที่ไม่ได้ระบุเพศ
อยากรู้
ผมก็ไม่มั่นใจ
ต้องรู้ให้ได้เพศอะไร ต้องรู้ แต่ก็ต้องใส่เสื้อผ้ามิดชิด แต่งตัวมาโอ้ไม่รู้ผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วยังไง เรื่องของเขาเขาอาจจะเป็นผู้หญิงที่หน้าเหมือนผู้ชายผู้ชายที่หน้าเหมือนผู้หญิง แล้วแต่งตัวเป็น neutral แต่งตัวกลางๆมึงดูไม่ออกเงี้ยมึงจะไปว่าเขาว่าทำไมมึงไม่ระบุเพศมึงให้ชัดอะกูเลย ไม่รู้ ก็ไม่ใช่เรื่องที่มึงจะต้องมารู้หรือว่าจะต้องมาเกี่ยวข้องอะไรกับการที่จะมา interact กับมนุษย์อีกหนึ่งคน ถ้าจะต้องเป็นอะไรที่เป็นการทำ official ก็มีใบมีเอกสารอะไรก็ว่าไปดิ ถ้าสมมติว่าอ๋อที่อย่างเงี้ยเราก็ assume ไม่ถูกว่าเขาผู้หญิงหรือผู้ชายถามสิ assume ผิดเขาแก้ก็เรียนรู้กันไป จะต้องให้ทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วมึงก็เหมือนเดิมคนก็มีปัญหาเหมือนเดิมมึงไม่เคยคิดจะอยากเปลี่ยนแปลงอะไรเลยหรือไง เหนื่อยเบื่ออะไรวะเนี่ย คิดแต่กลัวกลัวว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาจะได้ผลประโยชน์เท่ามึงเหมือนมึง แล้วพวกมึงจะเดือดร้อน ไม่อยากจะแบ่งปันหรอเป็นอะไร
แต่ครั้นี้ผมมั่นใจแล้วนะครับว่าหากกฎหมายฉบับนี้ออกไปแล้วเนี่ยทั้งกลุ่ม LGBTQ เนี่ยก็ต้องไปเรียกร้อง แก้ไขโครงสร้างทางสังคมองค์ประกอบของสถาบันครอบครัวของแบบเรียนของมหาดไทยต่างๆนะครับเพื่อให้ เข้าไปในกลุ่มของท่านนะครับเหมือนอย่างเมื่อกี้เนี่ยทะเบียนสมรสก็ออกแบบใหม่แล้วไม่มีผู้ชายชื่ออะไรผู้หญิงชื่ออะไรนะเป็นฝ่ายหนึ่งชื่ออะไรฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งชื่ออะไรมันก็ดูแปลกๆนะครับ
<laughs> ไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยแต่ไม่เห็นด้วยแต่ว่ามันก็ดูแปลกๆมึง ตอนที่มีรถยนต์ขับครั้งแรกก็แปลกๆ ตอนที่เอาคนพบไฟจุดไฟได้เป็นครั้งแรกเนี่ยแปลกๆ ทุกอย่างแปลกๆทั้งนั้นแหละ ไม่เคยเหรอ Morning Wood ครั้งแรกในชีวิตแปลกๆ แปลกๆไม่ได้หมายความว่าไม่ดีแปลกสำหรับเธออ่ะไม่แปลกสำหรับคนอื่น ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้แปลกๆ
สังคมมันจะเป็นยังไง ต้องถามท่านประธานกรรมาธิการเนี่ย ครูหยุย ท่านเป็นประธานกรรมาธิการด้านสังคมด้วยฮะ ท่านเห็นดีเห็นงามกับกฎหมายฉบับนี้ เห็นดีเห็นงามกับวิธีการแก้กฎหมาย ไอ้ที่ผมบอกแล้วว่าทำให้เท่าเทียมกันผมไม่ได้ติดใจผมติดใจวิธีการแก้ไขกฎหมาย ทำไมท่านถึงไม่เอะใจว่าการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้มันจะก่อให้เกิดปัญหาอะไรบ้าง
สรุปแล้วยังไงท้ายของท้าย กลัวปัญหาจะตามมากลัวจะมีเรื่องราวต้องเกิดขึ้นแก้ไข มันถึงเวลาต้องแก้ไขถ้ามันต้องแก้มันก็ต้องแก้ ถ้ามันดีอยู่แล้วเขาก็ไม่พยายามไปแก้ไขหรอก เฮ้ย บ้าบอ คำว่าสามีภรรยามันจะหายไปจากสารระบบ อยู่ในพจนานุกรมไงก็บอกอยู่เนี่ยว่าไปเปิดมาเจอไม่ใช่หรือไง แล้วพจนานุกรมมันจะสาบสูญไปถ้าไม่งั้นคำเนี่ยคำภาษาเนี่ย ถ้ามันจะตายมันจะหายไปมันก็หายไป แล้วมันจะมีคำอะไรเกิดขึ้นมาใหม่มากมายทุกวันนี้มีคำเกิดขึ้นมากมายไม่อยู่ในพจนานุกรมไม่หายไปจากสารระบบ อะไรที่มันอยู่ในสารระบบ แล้วมันไม่สูญพันธุ์ไปเนี่ย แสดงว่ามัน adapt มันปรับตัว มันอยู่รอดในสภาพแวดล้อมใหม่ มันเรียนรู้ที่จะอ่ะเฮียเขาเริ่มจุดไฟกันแล้วกูขออยู่ในถ้ำต่อไป ไฟมันแปลกๆ มึงก็จะต้องสูญพันธุ์ไป เฮ้ย Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ